ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรานะคะ ก็สำหรับช่วงที่ 2 นะคะ ก็เมื่อกี้พวกเราก็แบบเมาท์มอยคุณแม่กันไปแบบค่อนข้างแบบพอประมาณเลย
ใช่แล้ว
ที่คิดว่าถ้างั้นก็เชิญแม่ๆกันมาเลยกันดีกว่า ขอยินดีต้อนรับแขกพิเศษของพวกเราในวันนี้ แม่ๆของพวกเราทั้ง 6 คนค่ะ
เย้
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้แม่ๆของพวกเราก็อยู่ในสายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้แม่ๆแต่ละคนแนะนำตัวทีละคนเป็น catchphrase ของลูกของ
เอาหน่อย
โอเคค่ะ
Oh my god
โอเคตอนนี้แม่ๆน่าจะตื่นเต้นกันมากเลย ก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้แม่ใครก่อนดีอ่ะ
แม่มามิงก่อนเลยมิงก่อนเลย
พี่มิงเลย
พี่มามิงค่ะ
แม่พร้อมไหม ฮัลโหล
พร้อมค่ะ
โอเคแม่หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ไปเลยจ้า
ทุกคนคะ
ค่ะ
มีอะไรจะบอกค่ะ
ค่ะ
นี่แม่มามิง แม่ก็มาดีนะ สวัสดีเจ้า แม่มามิง CGM48 เจ้า
สุดยอดเลยค่ะ
เก่งมากแม่เก่งมาก
สุขสันต์วันแม่ค่ะ
เย้
เอาแม่ถ้างั้นแม่เลือกเลยว่าอยากให้แม่ใครต่อ
ได้เลยใครดีนะ อยากฟังข้างหลังมามิงอ่ะ
แม่หนูเหรอคะ
งั้นส่งให้แม่พี่ฟอร์จูนเลยค่ะ
แม่เคลียร์คอก่อนนะเคลียร์คอ แม่ไอก่อนแล้ว
แม่พร้อมไหมตื่นเต้นอ่ะ
เฮ้ย เอาหน่อยดาราดังเอาหน่อย
เอาแล้วนะ
เอาเลยจ้า
ขอยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby มาเป็นคุกกี้ของฟอร์จูนไอ้ของคุณแม่ฟอร์จูน สวัสดีค่ะ คุณแม่ฟอร์จูน CGM48 ค่ะ
เก่งมากเก่งมากดูก็รู้เลยว่าตื่นเต้น
เก่งมาก มามีจะส่งให้แม่ใครต่อ
ให้แม่พี่ฟอเลือกเลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
เน็ตบ้านเรามันกากเหรอเลย
ข้างๆไหมแม่ให้แม่น้องพิมพ์ต่อ
ให้เขาเลือกให้แม่พี่ฟอเลือก
งั้นขอเชิญแม่พี่ฟอเลือกเลยค่ะ
งั้นก็ให้คุณแม่น้องพิมพ์ละกันค่ะ
มาสู้ๆนะ ฮัลโหล
ค่ะ เอาละนะคะ
ก๊อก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  มีไผ่อยู่ก็ช่วยมาพิมพ์รหัสเปิดหัวใจให้แม่น้องพิมพ์ได้กา
ได้
ได้ไหมคะ
ดีมากมา ยอด ยอดเยี่ยมเกรียงไกร
คะ
อ๋อรับค่ะรับค่ะได้ไหมคะ
นะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ สุดยอดเลยงั้น ขอเชิญแม่น้องพิมพ์เลือกคุณแม่ท่านต่อไปเลยค่ะ ที่จะมา catchphrase ค่ะ
เอา โอ้ เอา
น้องพิมพ์ส่งซิกบอกอยู่ค่ะ
ค่ะ
มามา
กับข้าวครับกับข้าว ใช่ไหม ไม่ใช่
แม่พูดชัดๆหน่อยเอาใหม่เอาใหม่นะ1 2 3
เดี๋ยวนะเปิดโพยแป๊บหนึ่ง
มีโพยด้วย
พร้อมแล้วเอาให้สัญญาณใหม่1 2 3ทุกคนหิวกันหรือยังเอ่ย
หิวแล้วค่ะ
ถ้าทุกคนหิวคุณแม่เจเจจะทำบานอฟฟี่แห่งความรักให้ทานทุกคนเลยนะคะ สวัสดีเจ้าคุณแม่น้องเจเจ CGM
อยากกินบานอฟฟี่ค่ะ อยากกิน
โอเคค่ะ
ให้เลือกต่อเลย
เหลืออีก2คนแม่น้องเจดากับแม่น้องพัน
คนข้างๆอ่ะ
เรียกเลย
พันอ่ะ
เชิญแม่น้องพันเลยค่ะ
สู้ๆนะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่น้องพันค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่
เฟสน้ำผลไม้ดื่มแล้วสดชื่นแต่สถานการณ์ตอนนี้เราควรมาดื่ม น้ำกระชายสิคะ น้ำกระชายสิคะ ค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แม่ทุกคนค่ะ ลูกๆด้วยค่ะ
คาดเลยตอนนี้
กำลังช็อกอยู่
ไอเราก็เตรียมน้ำพันช์เต็มที่เลย
พี่ก็น้ำกระชาย
กระชาย
ขอต้อนรับ member ใหม่กระชายCGM48ค่ะ
กระชาย
น้องกระชาย
โอเคค่ะสุดยอดเลยงั้นมาที่คุณแม่คนสุดท้ายคุณแม่น้องเจดาเชิญเลยค่ะ
แม่พูดคนเดียวนะเปิดสคริปต์ในที่หนูส่งไป
มีเตรียม
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
เจดา
อะไร
มันยาวมากเลยคนละครึ่งนะลูก
อะไรนะ
มันยาวมากเลยคนละครึ่งเด้อ
ไม่ แม่สู้ๆแม่พูดทำได้แม่มัน
คนละครึ่งเด้ออ่ะหนูเริ่มก่อนเลยลูก
ช่วยแม่ได้
โอเคโอเคโอเค จะคิดถึงวัดต้องขึ้นดอยสุเทพ
แม่คิดถึงรถ
ต้องต่อเนื่อง
รถแดง
คิดถึงไฟแดงก็ต้องแยกดินคำ
แต่ถ้าคิดถึงการให้พูดว่า
รักแม่
ไม่ได้ยินเลยรักใครนะ
เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบแม่เหลืออีกประโยคนึง
ไม่ได้ยิน
โอ้ยเหลืออีกประโยคนึงแม่
รักใครนะ
เออรักแม่รักแม่
โอ้ยขอเสียงดัง
รักแม่
ๆตอนนี้หัวใจของทุกคนอยู่ที่มาม่าแม่เด็กน้องเจดาแล้วนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ก็ขอตบมือให้คุณแม่ของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เลย
สุดยอดค่ะสุดยอด
คุณแม่คิดคุณแม่น้องเจดา CGM48 ค่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
แบบเต็มยศ
แนะนำตัวแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะมาเล่นเกมกับคุณแม่กันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมีชื่อเกมว่า
ใบ
คำทำท่า
ใช่ค่ะใบคำทำท่านั่นเองก็คือว่า จะให้ลูกนะคะ ไปยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็
ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ทำท่านะคะ แล้วก็ให้คุณแม่ใบ้ว่า คุณลูกเนี่ยทำท่าอะไร
แม่ทายแม่ทาย
ให้แม่ทาย
<laughs>
เต้นท่าเฉยๆหรือมีเสียงได้ค่ะ
มีเสียงได้ไหมคะพี่ทีมงาน
มีเสียงได้ไหม แบบตอนระหว่างทำท่า
ได้ มีทั้งหมดคนละกี่ข้อคะ10ใช่ไหมคนละ10ข้อจุก
สู้ๆนะ
90 วินาที
ภายใน
ถือว่าเป็นการแบบว่าลองใจแม่กับลูกเลยว่าแบบรู้ใจกันมากแค่ไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอเคงั้นก็เริ่มเลยไหมคะ
เอาเลยเริ่มเลย
ไปก่อนนะคะ
น้องกระชาย
น้องกระชายไปหน่อยเชิญค่ะน้องกระชาย
ค่ะได้เลยค่ะ
แม่พร้อมมาก
แล้วเห็นไหม
น้องกระชายว่าไงลูก
น้องกระชายพร้อมค่ะ
ได้ชื่อใหม่แล้วอ๋อ ก็จะเป็น1 2 3 4 5 6อะไร
อ๋อเอาเลขอะไร
เดี๋ยวนะคะ
เลข1
ไม่ได้ยินค่ะเดี๋ยวนะคะว่าไงนะ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะให้น้องพันเลือกระหว่างเลข1ถึง6นะคะ เพื่อเลือกหมวดในการเล่นนั่นเองค่ะ
อ๋อค่ะ
เอาเลข2ค่ะ
เลข2เป็นหมวดอะไรคะ
ถึงกับช็อกอะไรอ่ะ
หมวดอะไรอ่ะดูยากอ่ะหมวด
ที่2
สัตว์น้ำ
โอ้โห
อยู่มั้งนะ
อะไรนะคะสัตว์น้ำใช่ไหม
สัตว์น้ำค่ะ
ค่ะก็
แม่สู้ๆนะคะ
หมวดสัตว์น้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ทันเริ่มเลยใจเย็น
มา
พร้อมค่ะ แม่พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เย้
โอ้
พร้อมแล้วนะคะ1
2 3จะไปแล้วค่ะ
ที่มันอยู่ในน้ำตัวใหญ่ๆเห็นปะ
ทำท่า
ในน้ำตัวใหญ่
คล้ายๆคล้ายๆฉลามอ่ะ
พัน
ปลาวาฬ
อันนี้
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน
ไม่ใช่
พญานาค
ไม่ใช่ อยู่ในทะเลอยู่ในทะเลอยู่ในทะเล
คล้ายๆฉลาม
อยู่ในทะเล
เจ้าแม่นาคี
เราเชื่อเรื่องพญานาค
ข้ามข้ามข้าม
ผ่านผ่านผ่านลูกผ่านไป
ที่มันอยู่ในน้ำเหมือนกันน่ะที่มันแบบ
ทำเสียงพัดทำเสียงทำเสียง
ยังไงอ่ะ
อะไรนะ
อยู่ในน้ำเหมือนกันน่ะ
อยู่ในน้ำ
ลักษณะสี
ลักษณะสีฟ้า
มันทำอะไรมันทำอะไร
มันว่ายในน้ำ
มันทำอะไรในน้ำ
มันชอบทำอะไร
มันชอบ
จะอยู่ในน้ำลักษณะเป็นยังไงนะลูก
ลักษณะเป็นคล้ายๆฉลาม เหรอ
คล้ายๆฉลาม
ใช่ใช่ใช่
ปลาวาฬ
ข้าม โอ้ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จัก
อันนี้ยากมาก
ที่มันอยู่ใน ที่มันเป็นสีแบบสีส้มสลับกับสี
ดำ
อยู่ในไหนนะคะอยู่ในไหนลูก
อุ้ยอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำเหมือนกัน
มันชัดชัดหน่อย ชัดหน่อยลูก
หมดเวลา
เรารอดแล้ว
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 รอดแล้ว
ไม่เป็นไรถือว่าก็ทำกันอย่างเต็มที่เลยนะคะเมื่อกี้ใช่ไหม
ยาก
ใช่ไหม
ไม่ได้คะแนนเลย
ไม่เป็นไรเก่งมากค่ะทั้งคุณแม่แล้วก็น้องพันนะคะ
ใช่เก่งมาก
เลยเหงื่อแตก
เก่งมากเก่งมาก
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
เหงื่อแตกค่ะเหงื่อแตก
เหงื่อแตก
น้องกระชายเลือกคนต่อไปเลยค่ะ
น้องกระชายขอเลือก
โอ้ my god
บานอฟฟี่นะคะ
แม่เราจะทำให้ดีที่สุดใช่ไหม ไอศครีมไอศครีมหลัก โอเคขอเลือก ให้แม่เลือกได้ไหม แม่เลือกเลขมา1 ถึง 6ไม่เอา2
เลข4ค่ะ
เลข4
เลข4ค่ะ
เลข4ค่ะ โอเคเลข4นะคะแม่จะทำให้ดีที่สุดใช่ไหม
เต็มที่ค่ะ
น่ากลัว
ไม่0 คะแนน
0 คะแนนเลยค่ะเรา
แมลงแมลงค่ะแม่เป็นเบลแมลงตัวแมลง
ไม่ใช่ของแม่ของแม่ค่ะของแม่
ไม่มีความรู้เรื่องแมลงซะด้วยสิ
ไม่ใช่ค่ะ
แมลงใช่ไหมพี่เจ
แมลงแม่แมลงแมลง
แมลง
แม่เราเชื่อ
พร้อมไหมเจเจพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
คุณแม่เจเจพร้อมไหมคะ
ตั๊กแตนค่ะโอ้ไม่ใช่
โอ้มาแรงถือว่ามาแรง
โบ๊ะบะโบ๊ะบะโอเคเริ่มเลยนะคะ
1 2 3 เริ่มค่ะ
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
แม่ตัวมันยาวๆมันมีปีกตามันกลมๆใหญ่ๆอะสองอันอย่างนี้ใช่ปะแล้วมันก็มีปีกประมาณว่าแบบประมาณข้างละสองคู่ ตัวยาวๆแม่ตั๊กแม่มันมีปีกแม่มันบินได้ตามันใหญ่ๆสูงมันอย่างนี้นะกัน
ผีเสื้อตั๊กแตน
อย่าดุแม่อย่าดุแม่
นกฮูกนกฮูก
อย่าดูแม่
แม่อะไรข้ามค่ะ
นกฮูกค่ะ
ข้ามค่ะแม่หนูข้ามแม่ตัวที่หนูกลัวที่สุดในโลก
ฮะ
ตัวที่หนูกลัวสัตว์อะไรหนูกลัว
แมงมุม
ถูกต้อง แม่ตัวอะไรที่มันเคยต่อยคอหนูตอนประมาณปอะไรสักอย่างที่มันต่อยคอหนู
ตัวต่อตัวแตน
อะไรต่ออะไรต่อ
ผีเสื้อ ต่อแตนผีเสื้อ
ต่อยคอ
ผึ้งผึ้งผึ้งหรือเปล่า
ฮะ หนู
ผึ้งหรือเปล่า
ว่ามันยากอะแม่หนูว่าหนูข้ามค่ะหนูเอาชานส์ของหนู ตัวอะไรที่มันแบบ
แมงวันแมงวี
แม่
ยุงยุงยุง
โอเคต่อ
ต้องค่ะ
แม่ตัวอะไรที่แบบเจชอบอันนี้เจชอบมีสีฟ้าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
ผีเสื้อผีเสื้อ
เย
เย้้
3 ข้อแล้ว3 ข้อแล้ว
แม่ตัวอะไรที่แบบเป็นตัวเล็กๆเป็นกลมๆหน่อยแล้วก็มีปีกสองอันข้างหลังสีแดงๆลายดำลายจุดดำด้วย
เต่าทอง
ถูกต้อง
โอ้ 4 ข้อแล้ว4 ข้อแล้ว
แม่ตัวอะไรที่เจกลัวเหมือนกันมันตอมไฟตอนกลางคืนแถวบ้านเราเยอะมากเลย
แมงเม่า
โอ้ เก่งอะค่ะข้อแล้ว
ตัวอะไรที่แบบตัวเล็กๆสีส้มๆกัดแล้วแบบ คัน
มด
มดอะไรคะ
อะไรต่อ
มดแดง
อะไรต่อเร็ว
มดกันไก่มด
หมดเวลา
ตะนอย
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเลยค่ะสุดยอดเลย
สุ ดยอดสุดยอด
ได้ 6
6 คะแนนอุ้ยเยอะมากเลย
ได้6 คะแนน อุ้ย
เยอะมาก
คนต่อไปนี่กลัวแล้วนะเออ
สุดยอดค่ะ
สงสัยไปอยู่เป็นเพื่อนน้องกระชายแน่เลยเรา
เออเราอ่ะ
อยากอยู่เป็นเพื่อนน้องกระชายไหมคะ
น้องเจเจเลือกเลยจ้า
ขอเลือก แม่พี่ฟอค่ะ
โอ้ เอาหน่อยเอาหน่อย
ขอเชิญเลยค่ะ
แม่เอาตลกแล้วกันเนาะไม่เอาเต็มแล้ว
อ่ามาลูกมา
มามีเลือก1อะไรนะ1356ค่ะ
เอาห้าแล้วกันลูก
โอเค เบอร์5อุ้ยอย่าขำดิน่ากลัวเหรอ
ว่า
ใจเย็นนะ โอ้โห
โอ้โห
เป็นสิ่งที่แม่สันทัดจริงๆเรื่องอาหารว้าว คุณพระช่วยอย่างกับเนื้อคู่ แม่พร้อมเปล่า
พร้อมอยู่ลูก
โอเค
พร้อมอยู่พร้อมอยู่
โอเคขอโทษแม่ขอโทษ โอเคเอาให้เต็ม10เลยนะเอาเต็ม10เลยนะ
แม่พี่ฟอสู้ๆค่ะ
โอเคพร้อมนะ1 2 3
เริ่ม
ที่ยายชอบทำที่มันมีมะเขือ
แกงเขียวหวาน
ถูกต้อง ป๊อกป๊อกป๊อกอ่ะเนี่ย
ส้มตำ
ไม่ใช่ no no no
ฮะ
เออข้ามก็ได้ข้ามก็ได้ โอ้โห โอ้โหข้ามเลย โอ้โหอะไรเนี่ยข้ามเลย
โอ้
พี่เจอออกแบบ <laughs> เดี๋ยวนะพี่ชายชอบกินอะไร ไม่ชอบไม่ชอบกินอะไร
ผัดกะเพรา
พี่เจอไม่ชอบ
ผัก
อ่ะฮะมันคืออะไร เป็นอาหาร
ผัดผัก
ไม่ใช่ <laughs> 139 บาท <laughs> มันธรรมดา
ฮะ
โอเคข้าม บ้าน น้องคณิ้งน้องคณิ้งบ้านน้องคณิ้งขายอะไร
ผัดไทย
โอเค แม่คือมัน
โอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ มันเป็นเนื้ออุด
หมู
อ่ะฮะแล้วมันคืออะไรที่มันแบบเอาไปกิวอ่ะ
หมูย่าง
เนื้อตามันเป็นชื่อเมนูอ่ะที่มันแบบว่ามีแบบเฟรนช์ฟรายมันบดสลัดอยู่ข้างในเขาเรียกว่ามัน
สเต็ก
สเต็กอะไร
สเต็กหมูย่าง สเต็กหมูอ่ะ
สเต็กหมู เฉยๆโอ้หมดเวลา
จ้าสเต็กหมู
โอ
แล้ว
จ้า
โอ้ได้กี่คะแนน
้ ได้เยอะ
ได้ได้
ได้ได้
เยอะ
โอ้ย 2 คะแนน
ได้เยอะโอเค
ได้
เก่งมาก
เออ เก่งมากค่ะ เย
โอ้โหไม่ทานอาหารก็เจออาหารซะด้วยโอ
้
เค
โอเคพี่ฟอร์ได้ไปกี่คะแนนคะเมื่อกี้
หนู
สอง
30โอ้โหเยอะมากโอ้
โอ
้
อ๋อ
2 คะแนน
2 คะแนนโอเค
ต่อไปพี่ฟอเลือกแม่ใครดีคะ
อ่ะ พี่ฟอร์เลือกเลย
โอเค อยากเห็นแม่มามิงค่ะ
โอ้ ว้าว โอเคค่ะแม่พร้อมไหมหนูมาแล้ว
ใจเย็นๆนะดีๆนะ
แม่นั่นแหละ โอเคค่ะ เลือกต้องเลือกเบอร์เหลือเบอร์อะไร
มาเลยจ้า
อย่าเพิ่ง เหลือเบอร์1เบอร์3
3เบอร์6ค่ะ
เบอร์6เอาเบอร์3เนาะแม่
อ่าโอเคได้
เดี๋ยวหนูเลือกให้โอเค เบอร์3ค่ะ
หมวดอะไรเอ่ย
แม่เน็ตไม่ค้างใช่ไหม
โอ้ สัตว์อะไร
แม่หมวดสัตว์ปีก้นะ
โอ ยากเหรอ
สัตว์ปีกนะ
สัตว์ปีกเหรอ
ใช่
สัตว์ปีกใช่ไหม
พร้อมไหม อ้าวฮัลโหลพร้อมไหม
มาเลยจ้า
โอเค
โอเคพร้อมนะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว
1 โอเค
ยัง โอเค
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ โห
เลย
แม่อันนั้นอ่ะ
เพิ่งอยู่เพิ่ง
อ๋อโอเค 1 2 3
หนึ่งสองสาม
แม่สัตว์สงวนที่มันบินได้อะที่มันปากเป็นอย่างเงี้ย แม่ปากที่มันงุ้มๆอ่ะแล้วมันบินอ่ะ
ฮะ
มันเป็นสัตว์สงวนใช่ป่ะอยู่นั่นแหละ
ใช่
ปากมันงุ้มๆอ่ะ
ปากสีเหลือง
สีเหลือง
ปากงุ้มอ๋อเขาเรียกอะไรอ่ะนกกระตั้วเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่ แม่อย่าเพิ่งขำ ข้ามไปก่อนค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
มันบิน
ยากอ่ะผ่านก่อนผ่านก่อน
ผ่านนะคะแม่ผ่านให้ด้วย อันนี้ แล้วก็อย่างเงี้ย มีสองตัวไปอันนี้กัน มีสองตัวแม่ที่เขาเล่นกันอ่ะแบบ ร้องว่าไงกระตาก
ตัวเล่นด้วยกัน
ใช่เอามาอันนี้กันอ่ะสองตัววุบวุบวุบกันสอง
อุ้ยอะไรอ่ะ
ที่คนอันนี้กันอ่ะ
เอ็กเอ็กเอ็กค่ะแม่
เอ็กอ่ะเอ็กเอ็กเอ็ก เอ็กเอ็กเอ็กคืออะไร
ไก่เหรอ
สาม
ไก่
10 วินะคะ
ไก่อะไร ที่เอามาปึ้งกันอ่ะ ปึ้งกัน
ไก่ชนไก่ชน
แม่เก่งมากแม่ เป็นอันนี้นะเป็นอันนี้นะแล้วก็เสียงเป็นยังไงอ่ะ ตากลมๆอยู่กลางคืนไม่นอนตากลม โอเคค่ะแม่อะไรกลมๆกลางคืนไม่นอน
นกฮูกไง นกเขาแมว
ขอบคุณค่ะโอเคค่ะได้เป็น1 คะแนนค่ะ
เย้
แม่เก่งมาก
มามิ้งส่งต่อเลยลูก
ไปเลยค่ะหนู
ไปแม่พร้อมไหม ฮัลโหลแม่
พร้อมมาเลย
โอเค เหลือเลข
เจดาเสียงมันอ่ะบางทีมันก็ไม่มานะแต่ว่าแม่จะดูจากท่าทางหนูโอเค
1 หรือ 6แม่
ฮะ
มาเอา1 หรือ 6
1 1 1
1ค่ะ ยิ้มยิ้มแม่ลางดีแล้วแม่
อะไรพูดดังๆพูดดังๆ
โอเคโอเค อะไร สัตว์บกมา
สัตว์บกค่ะคุณแม่
ได้อยู่ได้อยู่
สัตว์บกเหรอ
สัตว์บก
โอเค โอเคโอเค
โอเค
โอ้โหข้ามเลยได้ปะ ข้ามเลยได้ไหม
ไม่ได้ก็ข้ามเลยลูก
แม่สู้ๆนะ
โอเคพร้อมไหมคะ
คำถามแรกเลยเหรอ
พร้อมค่ะ
โอเค1 2 3
ข้ามค่ะ อ๋อแม่ฮี่กอบกอบฮี่กอบกอบ
มา
มีอีกคำหนึ่งต่อถ้ามันไม่เรียบอ่ะมีอะไร ขาวดำขาวดำ
อะไรไม่เรียบ
ขาวดำ
มาลาย
โอ้โห แม่ตัวอะไรที่ชอบกินน้ำผึ้งในป่า
เป็นหมา
หมาไม่ชอบกินน้ำผึ้งแม่
ไม่ได้
โอ้โห ตัวใหญ่
ๆหมี
มีอีกคำหนึ่งต่ออะไรโง่ๆ
หมีดำ
อะไรที่เขา
หมีดำหมีควาย
ไม่เขาชอบใช้ด่าแบบ ถ้า แบบ
โอ้ย หมี
ไถนาไถนา
อะไรมีเขาหมีควายไง
ชอบ accent
ข้ามข้าม โอ้โหแม่ เวลาหนูอ้วนอ่ะแม่เรียกหนูว่าอะไร
ไอหมู
เออ
หมูป่าหมูป่า
เออ ยังไม่ได้ไปเลย อะไรคอยาวๆแม่สีเหลืองๆกินต้นไม้ใบหญ้า
ยีราฟยีราฟ
แม่เวลาคนซนอ่ะเรียกว่าอะไร
ลิงลิงลิง
อ๋ออันนี้ข้ามไปก่อนก็ได้
ข้างลิงชะนี
โอเคลิงถูกแล้วแม่
เอา
โอเคแม่ไอ้คำเมื่อกี้ที่ต่อจากหมีอ่ะ
ฮะ
จำได้ป่ะเมื่อกี้คำเมื่อกี้ต่อจากหมี
ควาย
เออ
หนูขอโทษค่ะแม่หนูขอโทษ
เลยแม่ตัวอะไรชอบเกาะที่ผนัง คล้ายๆตุ๊กแก
จิ้งจอกตุ๊กแก
เออได้อยู่แม่ ได้อยู่
เก่งมาก ได้เยอะ
เก่งมาก อ้าวจริงเหรอ ดูพี่
จอกไม่ใช่จิ้งจกนะ
อ๋อเขาเมื่อกี้ เป็นจิ้งจอก
จิ้งจอกเหรอ
ใช่จิ้งจอก
จิ้งจอกใช่โอเค
ได้7
ตีไข่ไม่แตก
โอ้
เก่งมาก
ได้เท่าไหร่นะลูก
7เก่งมากแม่
ไอ้ที่เกาะผนังคืออะไรคะ
ฮะอะไรนะ
คือจิ้งจอก
จิ้งจอกค่ะแต่ว่าเจดาอ่านเป็นจิ้งจก
เออใช่ค่ะแม่
จิ้งจกหรือจิ้งจอก
จิ้งจอกแม่จิ้งจอก
ไม่จิ้งจอกอะไรเกาะผนังลูก
ขอโทษแม่
โอเค
น้องพิมพ์ค่ะ
คนสุดท้ายน้องพิมพ์มาเลย
เรียกว่าคู่เด็ด
มาค่ะ
พรหมลิขิตที่เลือกเลขมาให้แล้ว มา
ค่ะ
ผล
เอาให้ได้นะ
ไม้ผลไม้ผลไม้
ผลไม้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
มาพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
1 2 3
มาม่าที่มาม่าชอบกินกับน้ำผึ้งอ่ะ
อ๋ออะโวคาโดค่ะ
เร็วมาก
อมที่มีหนามแต่ไม่ใช่ทุเรียนไม่ใช่ทุเรียน
ทุเรียนเหรอคะ
ที่ไม่ใช่ทุเรียนค่ะ มีหนามเหมือนกัน
มีหนามแต่ไม่ใช่ทุเรียนผ่านไปก่อนค่ะลูก
ผ่านค่ะ โอ้
โอ้
สีชมพูข้างในมีเม็ดสีขาวแล้วเนื้อมันสีขาวเอ้ยเม็ดสีดำเนื้อสีขาว
อะไรนะคะลูกสีชมพู
เอาข้ามค่ะ
อ่ะอันนี้อะไรนะคะลูก
นะมา
เอออะไรนะเนี่ย
ตื้อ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 
เออหนูมามา เออหนูเต้นอย่างนี้คืออะไร
ซิงเกิลที่สองค่ะแม่ซิงเกิลที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกผ่านไปก่อนอ๋อเมลอนจุ้ย
โอ้ยตื้อตื้อโอ้โอ้โอ้ข้ามค่ะ
อะไรลูก เอาหนามหนามมาใหม่อีกรอบไหมคะ
เออ สีที่ชบาแก้วชอบกินอ่ะที่ชบาแก้วเอาให้ก้านกล้วยกินอ่ะ
ช้าๆลูกมันเสียงหายอะไรนะคะ
ที่ชบาแก้วเอาให้ก้านกล้วยกินตอนเด็กๆอ่ะ
อ๋อ ชบอะอะไรนะชบาแก้วให้ก้านกล้วยกิน ลูกขา
หมดเวลา
เอาผ่านก่อนผ่านก่อน
หมดเวลาแล้ว เก่งมากเลย
เอา
เก่งมาก
ค่ะ สรุปคะแนนน้องพิมพ์ได้ไป2คะแนนนะคะ เย้โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่แม่ทุกคนเก่งมากค่ะ เหนื่อยไหมคะ <laughs> สุดยอดเลยค่ะ โอเค งั้นก็ปิดเบรกก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันเบรกหน้านะคะ ให้คุณแม่กับพวกเราไปพักก่อนนะคะ โอเคค่ะ
บ๊ายบาย